ถ้าคู่สู้หันข้างให้เราเราทริปลงด้านข้าง
ครับ
แต่ถ้าคู่ต่อสู้ต้านต้านหันด้านหน้ามาอ่าทำให้ครูทริปไม่ได้เบสอันนี้จริงก็ปล่อยก็ได้เข้ามานี่ จับให้ไหลแล้วถึงไข่ยกตัวขึ้นลอยแล้วทุ่มไปตุ้ม นี่กดไว้นี่อยู่พอเขาเหยียดออกเหยียดออก ปึ๊บ สอดยืดตัวขึ้นทุ่มไปด้านข้างนะ
ครับ
อะไรอยู่นี่ อยู่ด้วยโครงสร้างตัวตัวตรงเห็นไหม ไม่ใช่ตัวงอยตัวงอยหนักต้องตัวตรงขึ้น
แล้วคนสูงทำได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันแต่ต้องย่ออย่างเงี้ย
ต้องย่อเยอะ
ต้องย่ออย่างเงี้ย
อ๋อ
ปึ๊บอ่ะคือ square กดเข้ามาดูเหยียดออกมุดหัวเข้า มุดหัวเข้าปึ๊บอ่า
ศอกสองข้าง
อ่าแล้วศอกให้ลึก
ศอกลึก
เนี่ยแล้วก็ส่งหัวคุณไปโดนฮึบยืดตัวขึ้นยืดตัวขึ้นนั่นแหละแล้วดึงคุณลงไป
ดึงทางนี้
เออดึงทางนั้นนั่นแหละ
อ๋อ
เบาไหม
ไม่เคยทำมาก่อนแต่ว่าอ๋ออ๋อมันก็ไม่หนัก
มันไม่หนักแต่คือเราต้องย่อเยอะไง
คือถ้าคนปกติหมายถึงถ้าคนตัวเตี้ยกว่าเขาก็ไม่ต้องนั่ง
คือถ้าคนเตี้ยกว่าเนี่ยเขาไม่ต้องคุกเข่าเลยเขามุดเข้าไปแค่นี้แล้วยืดยืนสูงทุ่มได้เลย
อ๋อโอเค
อ่ะอย่างผมเตี้ยกว่าเนี้ย ผมอยู่เนี่ยฟับผมเข้าฟับยุกยกขึ้นแบกขึ้นอย่างนี้เลยไง
อ๋อ โอเค
แล้วก็คือแล้วคิดดู
นี่อย่าง นี่สูงมาก
แล้วทุ่มจากตรงเนี้ยเดี๋ยวกินแล้วเก็บ
เหลือกินเหลือเก็บ อ๋อ
แต่มันไม่ดี มันเหมาะกับมวยปล้ำ
อ่ะ
ถ้าเป็นยุยสู ปึ๊บอ่า อยู่ square มุดหัวครับดันเข้าอ่ะดันเข้าผู้เหยียดออกมุดหัวเข้าฟับอ่ายุดตอนเนี้ยเห็นไหมแขนเราเข้ามาอยู่หว่างขาครู
อืม
อ้าวทุ่มไป ชึบกูอยู่แขนเราแล้วเอาทุ่มไป ทุ่มไปเลยทุ่มไปทุ่มไปปึ๊บ เราจะโดน crucifix เนี่ยเห็นไหมแล้วจากตรงเนี้ย
มาด้วย
เห็นไหมแขนเราช่วยไม่ได้
ครับ
ในมวยปล้ำมันทุ่มหลังติดพื้นไปแล้วแต่ในยูสูไม่ใช่นี่ มันก็ยังไม่แพ้
อ๋อคือมวยปล้ำนี่มันไม่มีเทคนิคเอาขามาเกาะอย่างนี้
ไม่เขาห้าม sublock เขาห้าม submission
อ๋อ
มวยปล้ำมวยปล้ำหมายถึงมวยปล้ำสายสายทุ่มเออ
เขาแค่ทุ่มเฉยๆ อืม
คือทุ่มแล้ว pin กับพื้นจบ
อ๋อ
แต่
โอ้ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องมวยปล้ำ
แต่ยูสูเนี่ยหรือ เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ยมันต่อจากนั้นไง
อ๋อ
ดังนั้น เราต้องต้องแยกกีฬาบางประเภทให้ออกว่า เทคนิคนี้มันมีความเสี่ยงเมื่อมาอีกกีฬาหนึ่ง แต่อยากทำก็ทำไป ครับ อยู่ ย่อย่อย่ออ่า ขาอย่าแคบขาแคบเอาได้
นะอยาก
อ่ะก้าวขาออกไป เออนั่นแหละอ่ะ อย่างเงี้ยนะ
อืม
ซึ่งใน สนามจริงเราจะย่ออ่ะ
มันต่ำมาก
ไม่อ่ะแล้วก็คุมคอคุมอะไรได้ดิ หรือไปคุมหลัง ปึ้งไปเอาหลังดีกว่า ปึ้ง มาเล็บเส้นไทยทำไมทำไมไม่ไปเอาหลัง
อืม
อยู่นี่กว่าจะมาไล่เอาละเส้นไทยได้ เพื่อไปเอาหลังเลยถามแจกไปเอาหลังเลย เส้นหลังก็ดีกว่าแล้วเส้นไทยเป็นยังไง
ครับ
ที่แน่ ไปวนไปเอาหลังเนี่ย
อืม
ใช่ไหมอยู่นี่จะทุ่มจะคุมอ้าว ปลอดภัย
ครับ
ทำอะไรกูดี
มันก็ไม่รู้จะทำอะไร
ศอกศอกว่า
ศอกก็ไม่แรงมาก
แรงแรง อืมเอาเลย มันมันนั่นมันเป็นเนื้อ
มันก็ไม่แรงมันมันติดนู่นใช่
โดนแน่แต่ถ้าห่างๆอ่ะห่างๆไม่โดนอืม
อาจจะโดนครับ
เนี่ย ปลอดภัย
อ่า
อยู่นี่ก็ง่ายแล้วคว้าไข่ เล่นเนี่ยปุ๊บจับให้ถึงไหล
อืม
พออยู่มุมนี้มันมุมหลังแล้ว ไม่ต้องยกก็ได้ เข่าจิกได้ สั้นไหมนะสั้นไหมนะ ได้เห็นไหม
อืม
ได้แต่ว่าคุกเข่าจิก
อืม โอ้โห
One on one hammer
โอ้ โอ้จริง
crucifix one on one.
อ๋อ